การนวดข้าวโดยใช้วัวนั้นเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวเมืองเพชรมาช้านานแล้วนะครับ ช่วงหนึ่งสมัยหนึ่งมันได้หายไปครับ แต่วันนี้ชาวนาที่นั่นเขาได้พยายามรื้อฟื้นวัฒนธรรมนี้ขึ้นมา เพื่อหวังจะเป็นการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น และอนุรักษ์ไว้ซึ่งวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวเมืองเพชร และรูปแบบของการนวดข้าวโดยใช้วัวนี่นะครับที่เป็นต้นแบบของการแข่งขัน และเป็นประเพณีการแข่งขันวัวลานที่ขึ้นชื่อของชาวเมืองเพชรครับ
พวกเราทั้งหลายมิตรสหายชาวทุ่ง
การนวดข้าวด้วยวัวนั้นเป็นวิธีการทำนาของคนไทยตั้งแต่เมื่อครั้งโบราณแล้วนะครับ
ร้านเคยพบเคยเห็น
ในปัจจุบันนั้นต้องบอกว่าหาดูได้ยากทีเดียวครับ
เฟ้อสังคมเพอเป็นไข้
ที่จังหวัดเพชรบุรีนั้นบางพื้นที่
แสงและสีมีพิษภัยหาลมจะหายใจไม่มี
ได้มีการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันเก่าแก่นี้เพื่อที่จะไม่ให้เลือนหายไป
อยู่นาประสาเขาเรา
ก็มีการริเริ่มกิจกรรมตั้งแต่กระบวนการเกี่ยวข้าว
ไรของมอมเมาเคล้าคลุกคลี
โดยใช้แรงคนลงแขกเกี่ยวข้าวซึ่งมีอุปกรณ์หลักก็คือเคียวครับ
อยู่เมืองสวรรค์นั้นสิมีแต่ที่พี่คนพิการอย่ามัวสงสัย
เมื่อเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็มัดเป็นฟ่อนข้าวนะครับจากนั้นก็จะนำคันหลาวซึ่งเป็นไม้ที่มีลักษณะโค้งงอ
คิด ไปไหนไกลบ้าน รักดินฟ้านาสำราญ
ใช้สำหรับหาบฟ่อนข้าวไปกองไว้รวมกันเป็นกองใหญ่ๆที่ใดที่หนึ่ง จากนั้นก็นำวัวมาผูกติดต่อกันเป็นพวงหลายๆตัว เพื่อให้วัวนั้นเดินย่ำฟ่อนข้าวในลักษณะวงกลมเพื่อให้เมล็ดข้าวหลุดออกจากรวงข้าวครับ จากนั้นชาวนาก็จะเก็บเมล็ดข้าวที่ได้นำไปตำเพื่อให้ได้เมล็ดข้าวไว้หุงรับประทานหรือจำหน่ายกันอีกทีหนึ่ง ซึ่งในสมัยโบราณนั้นแต่ก่อนชาวไทยทุกภาคส่วนมากก็จะใช้วิธีการตำข้าวด้วยครกกระเดื่อง เพราะยังไม่มีโรงสีที่จะกลั่นข้าวเปลือกให้เป็นข้าวสารได้ครับ ภูมิปัญญาโบราณในลักษณะนี้โดยเฉพาะการทำนาแบบดั้งเดิมของชาวเมืองเพชรนั้นต้องใช้วัวเทียมเกวียนเข็นข้าวและก็ใช้วัวนวดข้าวด้วยนะครับซึ่งภาพแบบนี้ก็ถือว่าได้สูญหายไปตามกาลเวลา
บ้าน
ชาวบ้านที่นี่เขาจึงได้ร่วมกันอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมนี้ไว้นะครับเพื่อที่จะให้ลูกหลานรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเหล่านี้ไว้ครับ
ฝันอิงชีวิตจริงนิจจา กลิ่นไอไทยแท้